เพื่อนๆที่อยู่อำเภอภูซางครับเชิญครับมารับวัคซีนเข็มแรกที่โรงพยาบาลภูซางได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ฮักทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลภูซางมารับวัคซีนเข็มแรกครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่จะมาฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับบ่ยากเลยนะครับ เมื่อได้ใบนัดมาแล้วก็เข้ามายื่นใบพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจวัดความดันครับ หลังจากนั้นก็ไปจุดที่ 2ครับ จุดที่ 2ก็เป็นจุดคัดกรองข้อมูลนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ไปจุดที่ 3ครับ จุดที่ 3ก็เป็นจุดรอฉีดยาครับ จุดที่ 3นะครับ ข้างในเขาจะมีหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่รออยู่นะครับ ขานจื่อไปฉีดยา วัคซีนเข็มแรกนะครับเพื่อนๆครับ บ่ยุ่งยากเลยครับ มาที่โรงพยาบาลภูซางครับ วันนี้ผมก็มาฉีดเข็มแรกครับ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากฉีดเสร็จนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกไปที่ อาคารรอดูอาการครับ นั่งอยู่ 30 นาทีรอดูอาการเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็จะมีใบเฮือนะครับ วันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีครับ ก็มีอาการ ปวดแขนน้อยๆนะครับบ่ถึงขั้นว่า จะหนักนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆที่พ่อแม่พี่น้องมารอฉีดยาวัคซีน ป้องกันโรคโควิด -19 ของโรงพยาบาลภูซางครับ ผมก็ไปฉีดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เข็มแรกครับ ฉีดมาเรียบร้อยแล้วก็ไปที่อาคารรอสังเกตอาการครับนี่ครับ อาคารก็อยู่ข้างหลังปูนนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ได้ สังเกตอาการ 30 นาทีครับ อยู่ในอาคารรอดูอาการนะครับ ก็จะได้ใบนัดมานะครับเพื่อนๆครับ นี่เขาเป็นใบนัดของผมนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในสถานที่โรงพยาบาลภูซางเปิ้นก็ยังบอกว่าหากมีอาการดังต่อไปนี้ หลังจากรับวัคซีนให้พบแพทย์ณโรงพยาบาลเชียงคำนะครับ มีอาการไข้หรือว่าปวดหัว ปวดบวมแดงร้อนที่บริเวณฉีดวัคซีน อ่อนเพลียไม่มีแรง ปวดเมื่อย คลื่นไส้อาเจียน อาการอื่นๆ เช่นท้องเสีย ถ้าหลังจากฉีดนี้ไปกลับไปบ้านครับเพื่อนๆครับ มีอาการดังต่อไปนี้ที่อ่านไปนะครับ ก็ให้ไปโรงพยาบาลเชียงคำเลยนะครับแล้วแหมฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประวัติการฉีดวัคซีนของเขานะครับ ของผมนี่ฉีดวันที่ 9 กันยายน 2564 ครับ วันที่ 9 เดือน 9 ครับ เป็นวันดีแล้วครับ เวลา 10 นาฬิกา 2 นาที 30 วินาทีครับ ชื่อวัคซีนผู้ผลิต วัคซีนโควิด -19 ซีโนแวคนะครับ ตัวนี้ก็เป็น number ของวัคซีนนะครับ ผู้ฉีดวัคซีน นายแพทย์กฤษณวัฒน์รัตนประยูร และมีหมายเหตุนะครับโปรดอย่าลืมเข้ารับการวัคซีนครั้งที่ 2 เพื่อประสิทธิภาพป้องกันโควิด -19 นัดหมายรับวัคซีนครั้งที่ 2 30 กันยายน 2564 เวลา 9 โมงครับ ผมก็จะได้ไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 วันที่ 30 กันยายน 2564 9 โมงนะครับ วันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่จะมาโรงพยาบาลภูซางนะครับ ที่อยู่ในอำเภอภูซางก็สามารถมาได้เลยนะครับนี่ครับดูพ่อแม่พี่น้องมาฉีดกันนะครับ นี่ครับโรงพยาบาลภูซางจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2564 วันที่ 9 เดือน 9 วันดีเลิกดีครับ ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับไปดูบรรยากาศรอบๆครับเข้าไปตรงไหนบ่ได้นะครับเกรงใจเจ้าหน้าที่ แล้วก็เกรงใจคนที่จะมารับวัคซีนเข็มแรก เข็มที่ 2 ไปที่ว่าการอำเภอภูซางนะครับ ผมก็จะไปในวันที่ 30 กันยายน 2564 ครับ ไปรับเข็มที่ 2 นะครับ วันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีครับ ทั้งป่อทั้งแม่แล้วก็ตัวผมมาฉีดเหมือนกันทุกคนเลยนะครับ รับเข็มแรกครับเปิดครับ นะครับเป็นบรรยากาศของโรงพยาบาลภูซางจังหวัดพะเยาครับ ซึ่งก็โรงพยาบาลภูซางจังหวัดพะเยาก็เป็นโรงพยาบาลเล็ก ๆนะครับ เพราะว่าแยกจากอำเภอเชียงคำมาครับ ก็มาเปิดโรงพยาบาลภูซางตรงนี้นะครับ ซึ่งอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาก็อยู่ติดประเทศเพื่อนบ้านของเขานะครับ คือประเทศลาวครับ เมื่อเราเดินทางไปในฝั่งทิศเหนือครับ ก็จะไปน้ำตกภูซางมาแอวได้นะครับ แล้วก็ไปถึงบ้านฮวก แล้วก็ด่านชายแดนบ้านฮวกไทยลาวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปิดกันอยู่นะครับ ช่วงก่อนๆปีก่อนนะครับ มีความคึกคืนครับ ในการข้ามไปที่ประเทศลาวนะครับ ถ้าด่านเปิดหรือว่าเปิดพรมแดนเมื่อใดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาแอวได้นะครับ อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานี่ก็ถือว่า มีแหล่งท่องเที่ยวนักครับเพื่อนๆครับนะครับ แต่ละคนก็หลังจากที่เฝ้าดูอาการแล้วก็จะเดินออกมาครับ เดินออกมาเพื่อกลับบ้านนะครับ เมื่อดูอาการเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ใบนัดมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็อ่านดูนะครับ เมื่อเรามีอาการไข้ปวดหัว ปวดบวมแดงตีห้อนตีบริเวณที่เขาฉีดนะครับเขาฉีดตีแขนซ้ายแขนขวาถ้ามันบวมแดง ร้อนบริเวณที่ฉีดวัคซีนอ่อนเพลียบ่มีแห้งปวดเมื่อยขึ้นไส้อาเจียน หรืออาการอื่นๆอย่างท้องเสียบรรท้องบ่ลูกต้องนะครับ เพื่อนก็ให้ไปที่โรงพยาบาลเชียงคำนะครับ ไปปะหมอที่โรงพยาบาลเชียงคำเลยนะครับ แต่ของผมวันนี้ก็บ่มีอาการเป็นจะได้นะครับ ก็ต้องไปถึงบ้านก็ต้องไปพักผ่อนกันสักเกิงวันครับ แล้วก็ทำงานต่อนะครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ที่ผมมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่โรงพยาบาลภูซางจังหวัดพะเยาครับ ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ เพื่อนๆที่อยู่อำเภอภูซางครับเชิญครับมารับวัคซีนเข็มแรกที่โรงพยาบาลภูซางได้เลยนะครับ ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากครับ ผมมาก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ได้ฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีครับบ่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เจ้าหน้าที่ที่รับวัดความดันนะครับกี้อู้กันว่าโอ้ยอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆคนด้วยนะครับที่ให้บริการพ่อแม่พี่น้องเจ้าอำเภอภูซางที่มารับวัคซีนเข็มแรกที่โรงพยาบาลภูซางจังหวัดพะเยาครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ปะกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับอ่ะครับ จะกลับบ้านแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ รอไปเจอกันที่เข็ม2ที่ว่าการอำเภอภูซางนะครับ ครับได้แล้วครับ <laughs> ไปหมดนะครับเนาะ